สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บูธมาร์ยองนะครับ ซึ่งบูธของเราวันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลระยองนะครับผม วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับร้านมาร์ยองกันนะครับ ร้านมาร์ยองของเราตอนนี้มีอยู่ 11 สาขาครับผมสำนักงานใหญ่จะอยู่ที่ปลวกแดง ส่วนโซนระยองเราจะมีสาขาสตาร์ PMY และมาบตาพุดนะครับ โซนศรีราชาก็จะมีศรีราชาบ่อวินสะพาน4ครับ แล้วก็จะมีโซนพัทยาด้วยนะครับ ก็จะมีที่สาขาบุญสัมพันธ์และเร็วๆนี้จะมีสาขาเปิดใหม่คือสาขาบางละมุงนะครับ แล้วพบกันนะครับ
มาร์ยองหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน สนใจข้อมูลสาระดีๆ ช่วยบอกต่อกดไลค์กดแชร์ ช่องมาร์ยองชาแนลให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการมาร์ยองเดลี่บล็อกสวัสดีครับ